สวัสดีค่ะ วันนี้สวัสดี เอฟ ซี นะคะของ Ford วี พี เพชรเกษม วันนี้เดี๋ยวพี่หมวยพามาดูค่ะ พามาดูคันที่เป็น Limited Edition นะคะสำหรับเอ่อ Everest Sport Edition ซึ่งวันนี้นะคะวันนี้พี่หมวยพาเข้ามาชมงานมอเตอร์โชว์นะคะที่เมืองทองธานีนะคะ และวันนี้พี่หมวยก็มีทีมงานนะคะ ก็คือมากันหลายท่านมาก พร้อมที่ให้แคมเปญกับลูกค้าและ เอฟ ซี ของชาว วี พี เพชรเกษมนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ตรงไหนของประเทศไทยนะคะ ยินดีให้ลูกค้าทักเพจทัก InBox มาได้ข้อเสนอมอเตอร์โชว์ไปเลยนะคะ วันนี้นะคะคันนี้นะคะมากับตัวใหม่เลยนะคะ วันนี้กระจังหน้าหน้าสีดำนะคะ และพร้อมกับดอกเบี้ยวันนี้ไปเลยนะคะ ศูนย์จุดเก้าเก้า วันนี้อยู่ที่ไหนทั่วประเทศไทยก็ ศูนย์จุดเก้าเก้า นะคะ พร้อมกับล้ออัลลอยขอบ ยี่สิบ ที่เป็นตัวใหม่นะคะ วันนี้เนี่ยคือสวยจับใจสวยงามมากๆ แล้วอยากจะบอกว่าวันนี้เลยคันนี้นะคะ นี่เลยสวยมาก และวันนี้ไม่อยากจะบอกเลยนะคะว่าอะไร วันนี้อยากจะพาไปชมนะคะ บรรยากาศในงานนะคะ อุ่นหนาฝาคั่งและยอดจองมหัศจรรย์มาก เราก็มีทีมของ Ford Thailand ที่ไลฟ์สดนะคะ แล้วก็มีทีมงานของพี่หมวยที่อยู่ตามจุดต่างๆ เดี๋ยวพี่หมวยจะพาไปดูนะคะ และจริงๆอยากจะแนะนำหลายๆรุ่นมาก แต่วันนี้ด้วยความว่าคนมันเยอะอะลูกค้า เอฟ ซี และชาว Ford อะที่เหนียวแน่นกันมา กว่า หกสิบ ปีที่คนไทยรู้จักยี่ห้อ Ford เนาะ และวันนี้ Ford หน้าตาดูดีและสวยงามมาก เดี๋ยวพี่หมวยพามาดูนี่เลยค่ะ ก็คือคันนี้นะคะ Raptor ค่ะ Raptor สีเทาเลยนะคะ จอดโชว์เลย ซึ่งวันนี้ใครบอกว่ารถไม่มีแต่พี่หมวยมีนะคะ นี่เลยนะคะ วันนี้จะพามาดูไอ้คันนี้คือ Raptor คันนี้เนี่ยเป็นพระเอกของงาน และใครอยากได้เนี่ยก็คือมามามาดูได้เลยนะคะ ที่ที่เมืองทองนะคะ และงานเนี่ยมีจนถึงวันที่หกนะคะ คือวันสุดท้าย ไม่ว่าลูกค้าและ เอฟ ซี คนไหนอยากได้บัตรเข้างาน ทัก InBox มาหา เอฟ ซี จะมีน้องชาว Ford วี พี เพชรเกษม มอบบัตรและไปรับหน้างานหลาย ๆ ท่านป่ะเดี๋ยวพี่หมวยพาไปหา น้องๆทีมงานของพี่หมวย น้องๆทีมงานของพี่หมวยอยู่ตรงไหนบ้าง เดี๋ยวพากันมาค่ะ มาค่ะ มาทางนี้เลยว่าจะเจอใครเป็นเป็นคนแรกวันนี้ทีมงานพี่มาเยอะมาก มาเจอกันหน่อยนะคะอ๋อเจอแล้วค่ะ เจอแล้วค่ะ มาค่ะมาค่ะ วันนี้พี่หมวยพามาเจอทีมงานพี่หมวยอยู่คนนี้นะคะ นี่เลยค่ะ มาเจอน้องน้ำเพชรละค่ะ คนที่หนึ่ง วันนี้ใครที่เป็น เอฟ ซี พี่หมวยใครที่เป็น เอฟ ซี ของน้ำเพชรนะคะทางประเทศไทยวันนี้ช่วยบอกหน่อยค่ะว่าวันนี้มาซื้อรถกับน้ำเพชรได้อะไรบ้าง
ดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์ไปเลยค่ะ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์รุ่นอะไรบ้าง
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ทุกรุ่นเลยค่ะ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ทุกรุ่นนะ เอฟ ซี จำเอาไว้นะคะวันนี้เราจะยืนอยู่ตรงนี้นะคะตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่หกเมษายนน้ำเพชรขาช่วยบอกเบอร์ เอฟ ซี ให้หน่อยค่ะว่าวันนี้มาหาน้ำเพชรเบอร์อะไรคะ
ศูนย์เก้าศูนย์ เก้าห้าสาม ห้าสี่สี่หกค่ะ
น้ำเพชรยืนอยู่ประจำการนะคะวันนี้เราให้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ลูกค้าท่านไหนที่อยากได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะทั้งประเทศวันนี้เราจัดให้ใครอยากได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มาหาผู้การน้ำเพชรตรงนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวนี้เลยค่ะเดี๋ยวพาไปดู เอฟ ซี คนถัดไปของ Ford พี่หมวยหาลูกน้องพี่หมวยกันนะเชิญค่ะมามาค่ะเอ่อแวะมาดูคันนี้หน่อยไหมคะคันนี้นะคะแวะมาดูคันนี้หน่อยนะคะคันนี้คือสีดำสวยมากนะคะและคันนี้นะคะด้วยออปชั่นดีๆที่มีจัดเต็มก็คือคันนี้ก็คือเป็นตัวไทเทเนียมนะคะและด้านข้างคันนี้ค่ะเป็นใครไปไม่ได้เลยก็คือ เอเวอเรสต์ Platinum นะคะวันนี้ Platinum สองล้านสองนะคะพี่หมวยมีโปรพิเศษให้นะคะสำหรับในงานอยากให้ลูกค้าทัก InBox เข้ามานะคะแล้วเราเจอกันไปค่ะเดี๋ยวพาไปหาทีมงาน
อันเนี้ยจะเป็นตัวเริ่มต้นคือตัว
เจอแล้วค่ะเจอแล้วค่ะด้านนี้นะคะวันนี้มีทีมงานพี่หมวยอยู่ตรงนี้นะคะนี่คือ product ที่เก่งที่สุดในประเทศไทยนะคะก็คือคุณดิวค่ะวันนี้นะคะเราเจอคุณดิวนะคะแล้วก็เราก็อยากให้มาเจอน้อง เอฟ ซี ด้วยวันนี้เนี่ยจะมี
เออเดี๋ยว
น้องแอนดี้
เออ เจ้านายครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจ้าลูกค้าจะจองรถเลยครับ อันนี้คือจอง
โอเคโอเคโอเคไปค่ะไปค่ะเห็นไหมคะวันนี้เนี่ยทุกสถานการณ์นะเราต้องการยอดจองวันนี้แอนดี้นะคะอยู่ตรงนี้นะคะอยากให้ เอฟ ซี ท่านไหนทั้งประเทศมาจองรถกับแอนดี้ได้เลยนะคะวันนี้จะให้สุดพิเศษค่ะวันนี้ลูกค้ามานะคะค่ะ
แล้วให้ครับอันนี้ อันนี้เจ้าเอออันนี้เจ้านายใหญ่
สวัสดีค่ะวันนี้อยากได้อะไรเหรอเราไปคุยกันนะคะ
อันนี้เจ้านายใหญ่ผมเลย
วันนี้คุณหมวยจะขายรถให้ก็วันนี้ on air อยู่เลยค่ะเป็นผู้อำนวยการ
นี่พี่หมวยครับ มาถึงพะเยาแต่ผมบอกแล้วว่าเดี๋ยวผมจะส่งรถฟรี
โอ้ยพะเยาเหรอเจ้าสวัสดีเจ้าคุณแม่มาจากพะเยาเลยอีน้องเป็นคนเจียงไฮ้เจ้าค่ะพอดีหนูเป็นผู้อำนวยการของน้องและเป็นผู้อำนวยการฟอร์ด วี พี เพชรเกษมวันนี้ลูกค้ามาไกลถึงพะเยาไม่ได้แล้วค่ะวันนี้ถ้าไม่ได้ใบจองกลับไปวันนี้พี่หมวยจะให้ข้อเสนอที่ดีที่สุดแห่งประเทศไทยให้กับลูกค้า
น้องน้องหมวยผู้จัดการรออยู่ครับ
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปนั่งกันเลยค่ะ
เชิญเลย
เห็นไหมคะ เอฟ ซี พะเยาเราเจอกันนะคะ เดี๋ยวพี่หมวยขอ
คนเหนือเหมือนกันเลยค่ะ
ขออนุญาตไปให้แคมเปญสุดพิเศษที่ เอฟ ซี มาจากจังหวัดพะเยานะคะ
เจ้านายครับ ผม margin ผมหมดแล้วนะ ผมให้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่หมวยจะให้ลูกค้า
เอาไปสี่หมื่น
ไม่เป็นไร
ครับแล้วผมหมดก๊อกแล้ว
ไม่ พี่หมวยให้ on top ไปเลยค่ะ เพื่อให้ เอฟ ซี ทางบ้านได้รู้ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ เพราะวันนี้เราส่งรถทั่วประเทศไทยอยู่แล้ว
ส่งฟรีด้วยครับ อันนี้เจ้านายผมยืนยันแล้วนะผม
โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
ครับครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายให้หน่อยค่ะ
คุณพ่อครับบ๊ายบายครับขอขอคุณพ่อ
คุณพ่อค่ะบ๊ายบายให้ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ครับเชิญด้านในเลย
ค่ะ เชิญค่ะ